มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพามาชมบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังค่ะวันนี้ ยังอยู่ถนนเจริญราษฎร์พัฒนานะคะอ่ารามอินทราหนึ่งหนึ่งเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดนะคะ ข้างหลังแดงสวยๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เนี่ยนะคะหลังนี้เลย สวยๆ ทาวน์เฮาส์ซอยเจ็ดนะคะ หมู่บ้านคณาทรัพย์นะคะ นี่เข้ามาจากข้างหน้านิดเดียวนะคะนี่ข้างหน้านี้ เข้ามานิดเดียวค่ะก็มาถึงนี่แล้ว อ้าว สาวๆบ้านสวยๆ
อ้าวหลบเขาก่อนเขาไลฟ์อยู่
อ่าเชิญนะคะนี่ บ้านหลังนี้สวยๆเลยค่ะ ด้านในจอดรถได้หนึ่งคันนะคะอันนี้พื้นยกสูงแล้วนะคะ พื้นยกสูง โซฟาแถมให้ โต๊ะกลางนะคะ ชั้นวางทีวีเนี่ยนะคะ สวยงาม ไฟเราก็สวยงามนี่นะคะ อลังการมากๆใครหาบ้านโซนมีนบุรีนะคะรามอินทราร้อยสิบเจ็ดนะคะหมู่บ้านคณาทรัพย์นะคะ ก็สวยๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ อลังการอลังการครัวใหญ่มาก ครัวใหญ่โตมโหฬาร นี่นะคะ พื้นสวย นี่นะคะสวยๆเลย ครัว ใครหาโซน มีนบุรีนะคะ รามอินทราร้อยสิบเจ็ดใกล้ๆเอื้ออาทรมีนบุรีนะคะ เดินทางสะดวกค่ะตรงนี้ มีรถสองแถวนะคะรถสองแถวเข้า ปั๊มน้ำแท้งน้ำ ค่ะปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้ให้แล้วข้างบนก็จะโล่งนะคะเนี่ยข้างบนทำโล่งไว้ให้ค่ะไว้โซนซักล้างได้เลยตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะบันไดก็อลังการบันไดกว้างขวางมาก นี่นะคะ พื้นสวย กว้างขวางมาก นี่นะคะ อ่ามาดูห้องด้านหลังก่อน ห้องด้านหลัง ประตู โอ้โหมีห้องน้ำในตัว ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง นี่นะคะ ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวตรงนี้คือมาที่โล่งๆเมื่อกี้นะคะก็คือนี่ค่ะ โซนซักล้างก็คือแห้งเลยค่ะนี่ ตรงนี้ก็คือแบบสามารถนั่งเล่นได้เลยอ่ามาอีกห้องหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งห้องนอน โอ้โห อันนี้ก็ยิ่งกว้างหนักเข้าไปใหญ่ คือกว้างอลังการ เออ นี่นะคะ นี่โซนด้านหน้า นี่ด้านหน้านะคะ คือสองห้องนอนแต่ห้องกว้างขวางมาก และนี่ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องนะคะ ห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วนะคะ เนี่ยจัดห้องน้ำสวยงาม อลังการ เออดูดีดูโซนนี้นะคะ ทักแดงมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า นะคะ มาต่อหน่อย ด้าน ข้างล่างนี่นะคะ เขาเอ่อชุดทานอาหารให้สี่ที่นั่ง โซฟา ตู้โชว์นี่นะคะ ให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือของแถมให้ทั้งหมดเลย ใครหาบ้านโซนมีนบุรีนะคะ รามอินทรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทักแดงมาได้ค่ะ หมู่บ้านคณาทรัพย์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ โอ้ อลังการงานสร้าง